รีบครับต้องขึ้นไปแล้ว 4 โมงเย็นครับ
4 โมงคือลงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไป น่าจะรถตู้ครับเพราะว่าไป
เอาเหรอ
ไปเลยอะเหรอ
ให้เซ็นเลยได้ไหมอ่ะ
แล้วแกไปนู่นเลย
รีบเสรีบปะ
แกไปนู่นเลยไหมอ่ะ
รีบ
ไปครับ
ไปที่นู่นเลย
ใช่ใช่ครับใช่
เกือบตกรอบเนี่ย
ไม่คือ4 โมงแกงต้องไปนู่นเลย
เซ็นแว็บหนึ่งได้ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะอ๋อก็ไม่ได้เจอแล้วดี
เอามาถ่ายรูปกันแกง
ไม่เป็นไร
เซ็นได้ไหม
เซ็นแว็บหนึ่งได้ไหมอะ
ได้ครับได้
นั่งสินั่ง
เดี๋ยวถือให้ก่อนก็ได้
ไปหมดเลยนะครับ
อ๋อจ้ะ
เนี่ยพี่อยู่ตรงนี้แหละพี่
ไปเลยเขารออยู่
ไม่เยอะว่ะ
จ้าจ้า
อยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวช่วยถือกันก่อนเหนื่อย
นะถือของ
ยากอะ
แกงเป็นไงรูปที่ผมทวิตให้เป็นไงบ้างครับ
แกอย่ากดนะอย่ากดนะมันเยิ้ม
โอเคเลยครับ
รูปเป็นไงบ้างครับที่ผมแชร์ไป
ฮะดีครับ
รูปที่แบบผมไปเที่ยวไหนที่มาก็มาเอาภาพมาแชร์ครับ เป็นไงบ้างโอเค
โอเคครับผม
ดีค่ะ ไม่ได้ไปนะเดี๋ยวเป็น
พี่
ไม่เป็นไร
กำลังใจให้
ไม่ได้ไปเดี๋ยวส่งกำลังใจไป
จ้า
มันดึกอ่ะ
เป็นกำลังใจให้เสมอครับ
ใช่ มันดึกมันเลิกดึกครับ
ใช่ดึกมากเลย
นี่ค่ะ
ยังเริ่มอัด6 โมงเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยตายแล้วเราจะทันเหรอนะ
ลงรถตู้เลยใช่ปะ
เริ่ม6 โมงอ่ะ
แกอันนี้เซ็นให้น้องหน่อยครับ
แต่ว่ามันอยู่มันยาวๆเลยครับ
แป๊บหนึ่งค่อยๆถือให้หน่อยดิ
แป๊บนึงนะ
ไปเลทมันจะให้เข้าไหมเนี่ย
ถือเฮ้ยอย่าอันไหน
เฮ้ยมันทับ พรุ่งนี้เข้าไหมคะแก
เขียนชื่อให้น้องหน่อย
พรุ่งนี้มาฟิตเนสป่ะคะ
วันนี้โฟนอินทำให้เต็ม
นี่ยังไม่ชัวร์เลยครับ
ขอบคุณครับ
ที่นะครับแกงวันนี้
ครับผม
จ้า
เดี๋ยวจ้า
สู้ๆนะ
เฮ้ยไม่ใช่ของ
เจอกันนะ
เจอกัน
โอ๊ยอย่าเลย
กินน้ำเยอะๆ
เฮ้ย
เอ้ย
นะ
เฮ้ยนี่
นี่ด้วย
ครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ยอย่าพึ่งแก
สู้ๆนะเอาแก
แกดิถูก
ไปเร็ว
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แกต้องไปโฟนอินนะรอฟังอยู่
วันนี้ไม่พูดแต่ขอโทษค่ะ
ไม่หรอกเดี๋ยวแกงไม่ทันไงเพราะว่า11 โมงต้อง
ขอรูปหนึ่งให้ค่ะ เดี๋ยวเราฟังโฟนอินจ้ะ
จ้าเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ บาย โอ้ยเหนื่อย มือสั่นเชียว